ครับ สวัสดีนะครับ เพื่อนๆครับ <laughs> โอเคนะครับ สวัสดียามเช้านะครับ กี่โมงแล้วเอ่ยนะครับ พอดีนะครับ ขอขอบคุณนะครับ <laughs> เพื่อนรักนะครับ หลายๆคนนะครับ ชัยฤทธิ์พงษ์จรูนนะครับ แล้วก็เพื่อนหมูสุกรป่วนกระโทกครับผมนี่ ผมขอบใจขอบคุณเพื่อนๆมากเลยนะครับ ที่เป็นห่วงเป็นใยผมกันนะครับ โอ้อุตส่าห์โทรมาพูดคุยกันนะครับถามสารทุกข์สุขดิบครับ เราเคยใช้ชีวิตร่วมกัน ผมถือว่าการที่นะครับผมจาก ที่ที่เราเคยร่วมทำสังฆกรรมกันมานะครับ แม้ว่าปีกว่าๆแล้ว เพื่อนก็ยังคิดถึงยังเป็นห่วงเป็นใยนะครับ ผมก็เลย มาไลฟ์สดบอกเสียเลย <laughs> ครับ ก็ขอบคุณที่เป็นห่วง และก็นะครับ ถามว่ามีความสุขดีไหมนะครับมาอยู่ที่บ้านเกิดเมืองนอนครับ ก็มีความสุขดีนะครับ ผมคิดว่าน่าจะรับชมผมอยู่นะครับ เพราะผมบอกแล้วว่าเดี๋ยววันนี้ผมจะมาไลฟ์สดให้ดูนะครับ ว่าเมื่อคืนผมอยู่ที่ไหนนอนที่ไหนครับ นะ วันนี้ผมอยู่ที่ อำเภอขนอมบ้านเกิดเหมือนเดิมนะครับ แต่อยู่ที่ตำบลนะครับ ตำบล ควนทองนะครับเขาหัวช้าง <laughs> ครับผมอยู่ที่เขาหัวช้างเอ๊ะตำบลควนทองหรือตำบลขนอม น่าจะตำบลขนอมนะครับ แต่ ตรงนี้เขาเรียกว่าบ้านเขาหัวช้างนะครับ เนี่ยวันนี้ตื่นมาก็นะครับชงกาแฟนะครับ เพราะว่ากาแฟผมก็ ซื้อไป ตั้งไว้ เพราะว่า ผมก็ชอบทานกาแฟนะครับ ครับขอโทษด้วยนะครับ พอดีนะครับ มีเท่าแก่นะครับ เรียกว่าเท่าแก่แล้วกันนะครับเขาจะเอาคนมาตัดปาล์มให้ที่สวน ผมก็บอกว่าผมมารออยู่แล้วตั้งแต่ เมื่อคืนนะครับ <laughs> เพราะปกติผมไม่ได้อยู่ที่นี่นะครับ สายเลยตัดไปแป๊บหนึ่งนะครับครับ เพื่อนครับผมก็ใช้ชีวิตปกตินะครับ วันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งนะครับที่ ผมก็ มีความสุขทุกวันนะครับ กับการดำเนินชีวิตของผมนะครับถามว่า มันมีความสุขอะไรอย่างไรนะครับ ก็คือหนึ่งผมไม่ต้องไปทำงานเหมือนที่เคยทำ นะครับ อย่างที่หนึ่งนะครับ แล้วก็อย่างที่สองนะครับ ผมก็ได้กลับมาบ้านเกิดเมืองนอนมันก็ถือว่า มีความสุขนะครับอยู่แล้วนะครับ คนเราจากไปอยู่ที่อื่นนานๆนะครับ นะครับ แล้วก็ถามว่างานของผมก็ นะครับ งานสวนเนี่ยมันไม่ใช่งานของผมหรอกครับ มันเป็นงานของคนงานนะครับ ผมก็แค่มาช่วยเหลือ คุณพ่อนะครับ เพราะพ่อแม่แก่แล้วนะครับ พอดีติดพันด้วยนะครับ ท่านไปกรุงเทพปกติหน้าที่นี้นะครับ เป็นหน้าที่ของน้องก้องนะครับซึ่งเป็นน้องเขยนะครับ น้องเขยผมนะครับเขาเป็นคนกรุงเทพแต่เห็นไหมครับเขาเปลี่ยนแปลงชีวิตจากที่ไม่เคยทำสวนเขาก็มาอยู่ดูแลสวนดูแลควบคุมคนงานได้หมดนะครับ แต่พอดีนะครับ คุณพ่อหมอนัดให้ไปอยู่กรุงเทพประมาณ 6 เดือนนะครับ เนื่องจากว่าต้องไปตรวจสุขภาพนะครับ ท่านชราแล้วนะครับ 80 ปีแล้วนะครับ ทั้งพ่อทั้งแม่ และท่านก็เพิ่งกลับมานะครับ งานผมก็ติดพันอยู่เล็กน้อย ส่วนงานจริงๆของผมนะครับผมทำงานบนมือถือนะครับ จริงๆเลยนะครับก็ ผมขายอาหารทะเลนะครับ และที่สำคัญกว่านั้นผมได้ช่วยเหลือผู้คนนะครับ ช่วยเหลือผู้คนให้ได้รับประทานอาหารทะเลทั้งสด และก็ ทั้งเป็น ที่ถนอมอาหาร คืออยากจะได้อะไรก็สามารถติดต่อนะครับโทรโดยตรงนะครับ หรือทัก Messenger อะไรมาก็ได้หมดนะครับเพราะผม ได้สร้างเพจไว้แล้วในตรงนั้นนะครับ แต่ ชีวิตผมมันก็ ดำเนินไป แบบคนอื่นปกติเลยนะครับ เพียงแต่ผมไม่มี เวลาที่จะต้องทำงาน แบบ เหมือนทุกๆคนเหมือนผมในอดีตพูดง่ายๆ <laughs> นะครับก็มันมีความสุขดีนะครับ มันเหมือนกับการที่เราได้เกษียณอายุตัวเองอะไรประมาณนี้นะครับ ก็ ผมใช้ โทรศัพท์มือถือไงนะครับ ก็ผมเอาสินค้าไปโพสต์นะครับใน Marketplace นะครับ ตรงนี้ต้องขอขอบคุณมาร์ค ซักเบิร์กนะครับที่ก่อตั้งสร้าง Facebook นะครับ แล้วก็ให้เราทำการตลาดได้ เพียงแต่เราจะต้องไปทำที่ในกลุ่มขายสินค้าต่างๆนะครับ เราจะไม่เอามาเสนอขายสินค้าหน้า Facebook หลักนะครับ วันนี้ผมก็ไม่ได้ขายสินค้า แต่ที่ผมต่อไปก็เพื่อนผมนะครับ อย่างน้อยๆก็2คนนะครับที่ถามเรื่องนี้กันมานะครับว่าเป็นยังไงบ้างชีวิตตอนนี้อะไรประมาณนี้คือเขาไม่ได้เล่นเฟซเล่นไลน์เขาก็เลยไม่รู้นะครับ ถ้าเขาเล่น Facebook นะครับ <laughs> เขาก็คงจะเจอผมในไลฟ์สดเหมือนกับเพื่อนๆผมหลายคนนะครับที่มาเจอผม ในไลฟ์สดนะครับ ทั้งที่ไม่ได้รู้จักกันมาก่อนนะครับ แต่ผมก็ พยายามนะครับบอกข้อมูลเรื่องราวดีๆ เช่นนะครับ ตอนนี้นะครับที่ผม มาเจออะไรบ้างอะไรประมาณนี้นะครับ ผมก็อยากจะบอกเพื่อนๆเลยนะครับผมมีงานอยู่อีกงานหนึ่งที่เหมือนไม่ใช่งาน แต่มันเกิดรายได้ มันเหมือนไม่ใช่งานอย่างไร และมันเกิดรายได้แบบไหนอะไรประมาณนี้ ก็นะครับ ผมได้รู้ว่านะครับ มันมี โทรศัพท์มือถือนะครับค่าเน็ตไงเราใช้โทรศัพท์นะครับเราก็ต้องเติมเน็ตผมนะครับใช้เน็ตเดือนละ700นะครับ700-800 บาทนะครับนี่คือ ที่ผ่านมาบางครั้งก็300 <laughs> แล้วแต่นะครับเป็นรายเดือนนะครับ เดือน300โทรฟรีเฉพาะ ถ้าผมเป็นเน็ตของ True ผมก็โทรฟรีเฉพาะ True ถ้าเป็นของ DTAC ผมก็โทรฟรีเฉพาะ DTAC อะไรประมาณนี้นะครับถ้าของเป็น AIS นะครับผมไม่เลือกค่ายผมเอาตามที่คล่อง <laughs> นะครับผมใช้ทุกค่ายที่คล่องและมันตรงช่วงไหนมีเงินก็เอาเน็ตที่แพงที่ดี ช่วงไหนไม่มีเงินก็แค่ว่าเล่นเฟซเล่นไลน์ได้300ก็ได้นะครับก็มีนะครับ และก็พยายามไม่โทรเบอร์อะไรประมาณนี้แต่อยู่ๆผมก็ มามีเน็ตที่ว่าให้ผมใช้เดือนละ175 บาท นะครับขนาด เสียเป็นพันนะครับยังกำหนดว่า60 กิกเลยแต่อันนี้175 บาท ไม่อั้นเน็ตนะครับไม่ลด speed คือเน็ตเต็มที่โอ้โหใช้กันมันเลยทีนี้ <laughs> ที่สำคัญนะครับโทรฟรีทุกเบอร์ทุกเครือข่าย นะครับและนะครับ พอผมใช้เน็ตตรงนี้ผมก็เอามาบอกคนอื่น นะครับ ผมไม่ได้ขายเน็ตอะไรประมาณนี้บอกแล้วก็ชี้ช่องทางให้เขาว่าถ้าท่านจะใช้เน็ตที่ผมใช้แบบผมนะครับ จากเดือนละพันมันก็เหลือเดือนละ175 บาทอะไรประมาณนี้ แล้วก็นะครับโทรเบอร์ฟรีทุกเครือข่ายเขาก็ได้ใช้เน็ตที่ราคาถูกได้ประหยัดและเน็ตก็แรง ก็ดีที่สำคัญนะครับเนี่ยเหมือนกับเครื่องที่ผมไลฟ์สดอยู่นะครับ ผมใส่ซิมในเครื่องนี้นะครับแล้วก็ปล่อยเน็ตจากเครื่องนี้ไปใส่เครื่องนู้น นะครับแล้วก็หลานๆคนงานที่สวนนะครับ ที่เขาใช้มือถือ โทษนะครับ พอผมมานะครับเขาก็ เปิด Wi-Fi ของผมของเขาจะได้เก็บไว้ประหยัดพออยู่ใกล้ๆผมเขาก็มาใช้เน็ตผม ผมใช้ Wi-Fi เน็ตก็ เฉลิมพลพารวย <laughs> ผมตั้งนะครับว่าเฉลิมพลพารวยแล้วก็1 2 3 4 5 6 7 8นะครับใครอยู่ใกล้ผมใช้เน็ตของผมได้เลยเพราะของผมไม่อั้นเน็ตนะครับนี่บอกให้กับสื่อเลย <laughs> นะครับคือว่าใช้ยังไงก็ไม่หมดไม่อั้นและนะครับผู้คนพอได้ใช้แล้ว มันก็ได้ของดีแล้วก็ขอบคุณผมและก็ผมเลยเป็นที่รักของเขานะครับเช่นคุณปกามาศอยู่ที่จังหวัด แม่ฮ่องสอนนะครับก็ยังได้รับอานิสงส์ที่ผมบอกบน Facebook แล้วก็ เข้าไปศึกษาแล้วก็เป็นสมาชิกของ Top Up to List นะครับมันเป็น Big Data นะครับมันเป็นธุรกิจแพลตฟอร์มแล้วก็เป็น e-commerce ด้วยนะครับ และก็ยังเป็น ธุรกิจพัฒนาซอฟต์แวร์นะครับ3ธุรกิจดาวรุ่งของโลกในปี 63 นะครับมันรวมอยู่นะครับใน Top Up Tourist ตั้ง3เทรนของธุรกิจดาวรุ่งปี 63 คิดดูธุรกิจแพลตฟอร์ม ธุรกิจอีคอมเมิร์ซ มันเป็นอีคอมเมิร์ซยังไงก็เราสามารถซื้อสินค้าต่อไปนะครับแม้แต่เติมน้ำมันรถ นะครับ ยังไม่รู้ว่าเขาจะเอาค่ายไหน ของปั๊มน้ำมันนะครับ ถ้าเอาไปใส่ผมเติมน้ำมันรถของผมนะครับผมก็ยังได้โบนัสคืนอีก <laughs> อะไรประมาณนี้นะครับเนี่ยมันเป็นอะไรที่โลกมันพัฒนาอัปเดตนะครับแล้วก็ Top Up Tourist ที่ผมบอกเนี่ยนะครับมันเป็นโอกาสที่ให้เราประหยัดนะครับและก็ให้เราได้เงินด้วยนะครับแต่เรื่องที่จะได้เงินได้อย่างไรนะครับตอนนี้ผมเองก็ได้เงินเยอะนะครับจากการที่ขายอาหารทะเลโดยที่ผมก็ ไม่ได้มีร้านนะครับ ไม่ได้มีร้านค้าเป็นของตัวเองแล้วก็ไม่ได้มีปลาสักตัวหนึ่งเป็นของตัวเองแต่ผมมีเจ้าของปลาที่พร้อมที่จะ ส่งปลาไป ตามสถานที่ที่ผมแจ้งไปนะครับจำนวนกี่กิโลนะครับคืออย่าให้ผิดตามที่ผมสั่งก็แล้วกันนะครับเช่นต้องการปลาอินทรี3กิโลขึ้นบนนะครับ เล็กสุดให้ได้3กิโลใหญ่สุดเท่าไหร่ก็ไม่ว่าอะไรประมาณนี้นะครับ สัก50กิโลหาได้ไหม ถ้าหาได้ก็ราคาเท่านี้นะครับที่เขาเสนอผมมาผมก็บอกโอเคและก็ให้เอาไปส่งเคอรี่แล้วให้บอกว่าราคาเท่าไหร่ให้เก็บเงินปลายทางอะไรประมาณแค่นี้ผมก็อยู่ได้แล้วนะครับ ก็นะครับผมบอกตรงๆเลยนะครับ ผมขอขอบคุณนะครับ โค้ชหลายๆโค้ชเลยนะครับที่มาบอกผมว่าถ้าเรานะครับ คิดดีพูดดีนะครับและมองโลกในแง่ดีนะครับและพยายามพูดกับตัวเองและก็บอกกับคนอื่นๆบอกตามสื่อโซเชียลอย่างนี้ว่าโอ้โหเราจะต้องบอกกับ จักรวาลให้รับทราบ ว่าโลกนี้มันน่าอยู่นะครับและโลกมันก็น่าอยู่สำหรับเรา นะครับและเราก็ มองตัวเราเองว่าเราจะต้องเป็นคนดีนะอะไรประมาณนี้นะครับคนมีเมตตาปราณีช่วยเหลือผู้คนอะไรประมาณนี้นะครับจักรวาลเขาจะรับรู้นะครับและเราก็จะต้องบอกกับตัวเราเองว่า เนี่ยโค้ชเหลิมหรืออาเหลงนะครับหรือคุณเฉลิมพลครุยทองคุณจะต้องดีขึ้นทุกๆวันในทุกๆทางนะ ถ้าเราบอกกับตัวเองอย่างนี้จักรวาลเขาจะรับรู้ นะครับนี่เป็นความลับของกฎแรงดึงดูดเลยนะครับขอขอบคุณนะครับโค้ชซูเจินโค้ชซูเจีย <laughs> นะครับผมก็ไม่ได้รู้มาก่อนนะครับมนุษย์นะครับ มนุษย์เกิดมาก็ไม่ได้รู้อะไรนะครับเราเกิดมาเราก็มีแค่ตัวเปล่านะครับแล้วเวลาเราตายเราก็ไปตัวเปล่า สิ่งที่จะตามเราไปคือคุณงามความดีนะครับแต่ทำอย่างไรในช่วงที่เราอยู่บนโลกใบนี้นะครับไม่ถึง100 ปีเราก็ต้องจากกันแล้วนะครับแต่บางคนโชคดีอยู่ได้100 กว่าปี แต่ถ้าอยู่ได้100 กว่าปี ก็ต้องอยู่อย่างมีสุขภาพพลานามัยที่ดี ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นนะครับ ผมจึงบอกตรงๆนะครับว่าโลกใบนี้มันน่าอยู่มันสวยสดงดงามผู้คนบนโลกก็เป็นคนที่น่ารักคนที่ดี นะครับและผมก็แปลกนะครับผมพบแต่คนที่ดีๆทั้งนั้นเลยนะครับที่เข้ามาในชีวิต เพราะอะไร ผมก็คิดว่าเป็นเพราะตัวผมนะครับ ผมมอบสิ่งที่ดีๆให้กับทุกคนนะครับผมมีความจริงใจนะครับทุกคนก็จะให้สิ่งดีๆกลับมากับผมให้ความจริงใจนะครับเนี่ยผมมาพักอยู่ที่สวนเมื่อคืนก็มี คน ที่แถวๆเนี้ยเขาก็มาคุยมาพูดพอรู้ว่าผมมาก็มานั่งคุยกันนะครับผมก็ เขาเหล้ามันไม่ดีต่อสุขภาพแต่ในเมื่อเขาอยากจะกินเขาก็ถือเหล้าเข้ามากินแต่ผมไม่กินนะครับ <laughs> เมื่อก่อนผมกินแต่เดี๋ยวนี้ผมเลิกกินแล้วนะครับเพราะว่ามันกินแล้วมันไม่มีประโยชน์สำหรับผมนะครับแต่บางคนเขาเลิกไม่ได้เขาบอกว่าถ้าเขาไม่กินแล้ว โรงงานบางยี่ขันเขาจะขายใคร <laughs> ว้าว <laughs> นั้นเขาก็เป็นคนดีนะครับเขาเป็นห่วงสุขเขาเป็นห่วงการอยู่ได้อยู่รอดของโรงงานบางยี่ขันอีกเขาเป็นคนที่เอื้อเฟื้อเอื้ออารีนะครับเห็นอกเห็นใจ <laughs> เจ้าของโรงงานผลิตเหล้าเขาก็กินนะครับพอกินหมดนายหัว <laughs> นะครับ ผมก็บอกไปเอาเพราะเหล้าขาวนะครับเหล้าอะไรก็เลี้ยงได้แต่ผมไม่กินนะครับแต่ก็นั่งคุยเขาก็คุยอยู่เป็นเพื่อนพอดึกเขาก็กลับผมก็ เอวังก็มีด้วยประการราชนอนนะครับตื่นมาปรากฏว่ามีคนนอนอยู่กับผมอีก2 คนนะครับก็พวกกินเหล้าผมนอนก่อนเขานั่งกินกัน <laughs> ตื่นขึ้นมาเขานอนอยู่หน้ากระต๊อบ <laughs> นะครับมันมีที่นั่งกินเหล้านะครับก็นอนอยู่ตรงนั้นนะครับตื่นเช้ามาลูกก็มาตาม <laughs> ก็มันสนุกนะครับคือ ก็เนี่ยชีวิตผมก็อยู่อย่างนี้นะครับเดี๋ยวก็ เนี่ยยังไม่อาบน้ำเลยนะครับเนี่ยวันนี้ยังไม่อาบน้ำเลย แล้วก็มาทักทายเพื่อนๆบน Facebook นะครับ แต่นะครับเมื่อตะกี้ผมก็ ฟังประชุมนะครับผมมีห้องประชุมอยู่ด้วยนะครับห้องประชุมนี้นะครับเนี่ยตอนนี้ก็ยังมีคนประชุมอยู่ จะมีอยู่หรือเปล่าเนาะ อ๋อ พอผมไม่อยู่ก็ออกไปหมดแล้วนะครับ ก็ เดี๋ยวนะครับ ผมจะต้องเงียบเสียงก่อน
คือจะเก็บเงินทุกบาททุกสตางค์เพราะเราอยากเกษียณตัวเอง
ถ้าผมพูด เสียงมันจะเข้าไปในนี้
มันเหมือนกับว่าเราต้องยอมเจ็บปวดอ่ะ
ผม เปิดห้อง
คือยอมเจ็บปวดอ่ะ
ในกลุ่มไลน์
ฟังเรื่องราวนกอินทรีเนี่ยชอบมากๆเลยช่วงอายุ40เนี่ยนกอินทรีเขาจะเจ็บปวดมาก
นะครับเนี่ย แล้วดูสิโลกออนไลน์
ถ้าคุณทนไม่ได้คุณจะตายกลางทาง
เนี่ย คนที่พูดนี้ชื่อว่ายาลอ
ถ้าคุณทนได้นะคุณดูเลยว่าคุณจะสวยและสง่างามเหมือนนกอินทรี
อยู่ที่ อเมริกานะครับคุณยาลออยู่สหรัฐอเมริกา
ที่บินขึ้นที่สูงอ่ะ แต่ในช่วงที่คุณทนจะทนได้หรือไม่ได้นั้นคุณจะเจ็บปวดมากๆเลย
ว้าว
คือเจ็บปวดคือหนึ่งใช้เงินประหยัด
ผมให้ฟังนะ
ห้ามกินห้ามเที่ยวช่วงนั้นนะคะช่วงที่ยารอจะประสบความสำเร็จนะ
เธอ โอ้โห เก่ง
คือไม่กินไม่เที่ยวคือตัวเองก็โทรมมากช่วงที่เจอโค้ชวิเชียรเนี่ย
เจ้าของภัตตาคาร อาหารไทย
โทรมมากเลยค่ะ ไม่ได้คิดว่าเขาจะชอบเราหรอกค่ะ
ใน อเมริกา
แต่คุณเขาไม่รู้หรอกอะค่ะว่าเราอะ
ส้มตำเงินล้านนะครับเนี่ย
เป็นมันเพชรในตมอะเพชรที่แบบ
ว้าว
ยังไม่ได้ล้างอะ แต่เขาอะมองเห็นไงโค้ชวิเชียรก็มองเห็นไงเพชรที่ยังไม่ได้ล้างอะ
ไม่ใช่คนไทยด้วยนะครับ
ไม่งั้นเขาไม่เจอเพชรเพราะว่าเพชรจริงๆจะไม่สวยช่วงนั้นน่ะเพราะกำลังตั้งเป้าหมายตัวเองอยู่ไง
เป็น ชนเผ่า ประเทศลาว
นี่เป็นเรื่องจริงค่ะพี่เต้พี่เต้ตั้งเป้าหมาย3 ปีนะพี่เต้ประสบความสำเร็จก่อนนะยิ่งดีเลยแต่น้องยา
ประมาณเป็นคนมง
ตั้งเป้าหมายตัวเองตอนอายุ25 28ปุ๊บเป๊ะเลยค่ะนี่คือได้มาแล้วค่ะทำประสบความสำเร็จมาแล้ว ก็เลยต้องตั้งเป้าหมายว่าเนี่ย นับตั้งแต่ คือทำมานี่5 เดือนแล้วพร้อมกับโค้ชวิเชียร ITS พร้อมกันเลยทำพร้อมกันเลย บอกโค้ชวิเชียรว่าตั้งเป้าหมายไปพร้อมกันนะเธอจะมีรายได้เดือนเท่าไหร่กับ ITS แล้ว ฉันจะตั้งเป้าหมายกับตัวเองว่า3 ปีนี้ฉันจะมี10 ล้านแน่นอน เนี่ยค่ะเดี๋ยวจะโชว์แต่ละตอนแต่ละตอนให้ โค้ชวิเชียรประสบความสำเร็จเป็นรูบี้ใช่ไหมเดือนละแสนนะ แต่อย่ารอประสบความสำเร็จ
นี่เป็นเรื่องของมือถือนะครับ
เก็บเงิน <laughs> เก็บเงินไม่รู้ได้กี่ล้านแล้วล่ะแต่ว่า ไม่รู้ไม่ได้นับไม่ได้สนใจนับเลยเพราะว่าเป้าหมายเรามันถึงตรงนั้นน่ะจะนับให้ดูว่ามันได้10 ล้านจริงไหม นี่คือเป็นเรื่องจริงกับพี่เต้พี่เต้ต้องเชื่อนะคะถ้าพี่เต้ตั้งเป้าหมายว่า3 ปีพี่เต้จะประสบความสำเร็จเป็น Crown Diamond พี่เต้ต้องเชื่อก่อนนะคะ เชื่อสุดๆอะแบบไม่รู้ล่ะคือเชื่อให้มันสุดแล้วกัน และพี่เต้ทำได้แน่นอนทำได้มากกว่า Diamond ด้วยซ้ำไป นะเป็นกำลังใจ
นี่นะครับ ชีวิตของผมนะครับหลังจากที่นะครับผมมาอยู่ ท้องสวนไร่นาผมก็มีเพื่อนแต่เพื่อนมันอยู่ในโทรศัพท์มือถือนะครับก็ผมสร้างกลุ่มไลน์นะครับแล้วก็ ใครจะมาเรียนรู้เรื่องอะไรกันก็ได้หมดนะครับเกี่ยวกับโลกโซเชียลนะครับแล้วก็ จะมีเพื่อนทั่วโลกเลยนะครับ <laughs> ที่เป็นคนไทยนะครับ เข้ามาเรียนรู้ในห้องที่ผมเปิดหรือห้องที่คนอื่นเปิด มันมีเยอะห้องมากนะครับเดี๋ยวนี้ก็มันมีวิกฤตโควิดนะครับโทรศัพท์มือถือนะครับจึง ช่วยให้นะครับผู้คนบนโลกนะครับได้ ติดต่อนะครับ แม้แต่นักเรียนนักศึกษานะครับ ช่วงนี้นะครับ โรงเรียนปิดก็มาเรียนออนไลน์นะครับ เรียนในกลุ่มไลน์นะครับ มันเป็นประโยชน์นะครับ ตรงนี้ ต้องขอขอบคุณสตีฟ จ็อบส์นะครับ ที่คิด ทำเอาอินเทอร์เน็ตมาใส่ในโทรศัพท์ได้นะครับถึงท่านจะล่วงลับไปแล้ว แต่หลายๆคนนะครับ ก็คงจะไม่ลืมท่านนะครับ เพราะว่า ท่านเป็นคนที่สร้างคุณงามความดีให้กับโลกนะครับ อย่างน้อยๆผมคนหนึ่งนะครับ ได้ขายสินค้าทางทะเล นะครับ แล้วก็ สร้างรายได้ให้กับตัวเองนะครับ และก็ ยังได้พบโอกาสดีๆนะครับ ทางธุรกิจนะครับ เช่นค่าเน็ตค่าโทรราคาถูก และมันสามารถสร้างรายได้ได้ด้วยนะครับ เนี่ยที่เขาพูดกัน อันนี้เป็นเกี่ยวกับเรื่องอินเทอร์เน็ตที่ว่า 175 บาทต่อเดือน ถูกไหมครับเพื่อนๆเนี่ยผมจะให้ฟังอีกนิดหนึ่งนะ
100 ล้านเรามุ่งไปว่าเมื่อไหร่จะมี10 ล้าน100 ล้านไม่กินไม่เที่ยวไม่อะไรเนี่ยแต่ก่อนพี่เต้เป็น นะคะเพราะว่าแต่ก่อนเนี่ยครอบครัวยากจนเนาะก็เงินทุกบาททุกสตางค์ก็จะส่งบ้านส่งแม่ส่งน้องนะคะก็ทั้งหมดเราก็อดมื้อกินมื้อก็มีนะคะอดมื้อกินมื้อก็มีเพื่อที่ส่ง
คนเรานะครับ โอกาสนะครับ มันอยู่ในมือของพวกเราทุกคนนะครับ ที่เกิดมา เพียงแต่ว่านะครับ ใครจะเป็นนักแสวงหาหรือไขว่คว้าโอกาสนั้นนะครับ โอกาสเนี่ยเราจะไม่มีสิทธิ์รู้เลยนะครับ ว่ามันเป็นโอกาสนะครับ ถ้าเราไม่พินิจพิจดูนะครับแต่มนุษย์คือนักแสวงหา ผมก็คนหนึ่งแหละนะครับ ที่แสวงหาโอกาส ที่จะมีอิสรภาพทางด้านการเงินและทางด้านเวลาอะไรประมาณนี้นะครับ และตอนนี้ผมก็ พยายามที่จะบอก เพื่อนๆนะครับ คนอื่นๆนะครับ ถึงแม้ไม่ได้เป็น เพื่อนกับผมแต่อยู่บนโลกโซเชียล สามารถเห็นผมใน ไลฟ์อะไรประมาณนี้นะครับ ผมก็อยากจะบอกว่าเนี่ยผมก็อยู่ชีวิตแบบนี้ ถ้าเพื่อนๆเห็นว่าชีวิตแบบนี้ดี ก็ลองหันไปศึกษาเกี่ยวกับโทรศัพท์มือถือนะครับ เกี่ยวกับงานออนไลน์อะไรประมาณนี้นะครับ และบางทีนะครับ มันจะเป็นโอกาสที่จะทำให้ท่านไม่ต้องไปทำงานตามที่เขาสั่งนะครับ ท่านก็เรียนรู้ควบคู่กันในขณะที่ทำงานประจำอะไรประมาณนี้นะครับ เพราะมันเรียนรู้ได้ มันใช้แค่มือถือ บางคนนะครับที่เข้ามาเรียนรู้เกี่ยวกับ เรื่องแบบนี้นะครับ เขาก็เสียบหูฟัง เขาก็ไม่ต้องดูภาพ โทรศัพท์ก็อยู่ในกระเป๋า นะครับ แล้วเขาก็ฟัง ถ้าเขาสงสัยอะไรเขาก็ล้วงโทรศัพท์มา แล้วก็ กดเปิดไมค์ขอโทษนะครับโค้ชผมอยากจะถามเรื่องนี้นะครับ เขาก็เปิดโอกาสให้ถาม และเขาก็ แนะนำถ่ายทอดนะครับหอยมันไม่มีเท้าแต่มันไปได้ไกลหอยมันไปกับปากนะครับ <laughs> โอเคนะครับและนะครับเราจะทำธุรกิจอะไรก็แล้วแต่จะทำงานไหนๆงานใดๆนะครับผมบอกเลยนะครับว่าการเรียนรู้นะครับกับการลองผิดลองถูกนะครับมันดีทั้งสองอย่างแต่ถ้าเราจะให้เร็วนะครับ เราเรียนรู้จากคนที่ทำมาก่อนนะครับเรียนรู้จากคนสำเร็จนะครับ วันละนิดดีกว่าใช้เวลาทั้งชีวิตไปคิดเองนะครับแต่การเรียนรู้นี้นะครับคนสำเร็จบางธุรกิจนะครับเขาไม่บอก นะครับเพราะว่าการแข่งขันมันเป็นเรื่องปกติของการตลาดแต่มันจะเป็นหายนะของผลกำไร ก็เลยไม่ค่อยมีใครบอกกันแต่สำหรับผม นะครับงานของผมมันไม่ค่อยมีคู่แข่งนะครับผมก็บอกได้นะครับมันใครทำใครได้นะครับแต่ถ้าเรามีโอกาสได้ช่วยเหลือคนอื่นๆบ้างผมว่ามันก็น่าจะดีใช่ไหมครับครับแต่ตอนนี้โอกาสดีๆนะครับมันไม่ใช่เป็นการแข่งขันนะครับที่จะบอกเพื่อนๆว่าถ้าอยากจะได้ใช้เน็ตดีในราคาที่ ถูกกว่าทุกคนที่ได้ใช้บนโลกใบนี้ ไม่ใช่บนโลกบนประเทศไทยก็พอนะครับเพราะว่าซิมนี้ ในต่างประเทศมันไม่มีนะครับแต่ท่านไม่แปลกใจหรือว่าทำไมต่างประเทศไม่ได้ใช้เน็ตไม่ได้ใช้ซิมนี้และทำไมเขาเข้ามาเป็นสมาชิก Top Up to List นะครับที่ผมบอกว่ามันมีเน็ตราคาถูกและดี เอาอย่างนี้นะครับถ้าเพื่อนๆท่านใดสนใจอยากจะรู้อยากจะหาโอกาสนะครับเพราะมนุษย์เป็นนักที่แสวงหาซึ่งโอกาส กดลิงก์นะครับในห้อง Open Chat ได้เลยนะครับผมจะเอาคอนเทนต์ไปติดไว้ห้องนั้นมีชื่อว่าห้องโลกพัฒนาตลอดเวลาในห้องนั้นจะมีคลิปมี YouTube นะครับแล้วก็จะมีเรื่องราวต่างๆนะครับท่านเข้าไปในห้องนั้น เมื่อท่านเข้าไปแล้วนะครับเป็นสมาชิกแล้ว
ป้ายไหม
ท่านก็
เดี๋ยวป้ายโชว์ให้ดูจะทำป้ายโชว์ให้ดูเนาะ
จะต้อง ปิดมันด้วยปิดเสียงการแจ้งเตือนมิฉะนั้นมันจะรบกวนท่านเวลาใครส่งข้อมูลดีๆข้อความดีๆลงไปมันจะดัง ปิ้งปิ้งในโทรศัพท์ของท่านอาจจะเป็นการรบกวนท่านเพราะฉะนั้นให้ท่าน แตะไปที่3ขีดหลังจากเข้าห้องนั้นแล้วนะครับถ้าเป็นไปได้นะครับท่านกดเข้าร่วมแล้วอย่าลืมใส่ชื่อนะครับชื่อท่านและก็อย่าลืมใส่โปรไฟล์ด้วยนะครับเพราะว่ามันจะได้รู้ว่าเป็นใครถ้าท่านไม่ใส่โปรไฟล์ นะครับเวลาท่านส่ง สติกเกอร์หรือท่านถามอะไรมาก็จะไม่เห็นหน้าตาท่าน จะเป็นแค่เป็นรูปกลมๆนะครับประมาณนี้นะครับและก็
ภาพอันนี้นะครับ เหมือนภาพนิ่งเราอะใช้อยู่อะ
รู้สึกว่าเขาจะเรียกผมหรือเปล่า
เราจะไม่มีทู
โอเคนะครับ
นะครับเพราะว่าทูเป็นสินค้าครับ เป็นสินค้าซึ่งมาร่วมรายการนะครับ
นะครับสำหรับวันนี้
เราจะเอามาครอบครองทำธุรกิจโดยพระการ
ผมโค้ชเหลิมนะครับ เฉลิมพลครุยทอง
บอสบอกว่ายังไงถ้ามีการฟ้องร้องเราก็ชนะนะครับแต่
หรืออาเหลงนะครับเด็กท้องสวนไร่นานะครับ
นะครับ เพื่อป้องกันและปรามไว้
คนที่เคยจากท้องนาไปอยู่แดนไกลตั้งแต่จบป.4 ป.5 ไปเรียนหนังสือหนังหาอยู่ที่กรุงเทพนะครับ เรียนจบก็ทำงานนะครับ เด็กท้องสวนไร่นาจากท้องนาไปอยู่แดนไกลหวนให้คิดถึงชายทะเล เพราะชายทะเลเป็นที่นั่งเล่นของกระผมวิ่งเล่นสมัยเด็กๆนะครับ จึงอยากจะกลับมา ขนอมบ้านเราอยากจะมาอยู่บ้านแต่มาไม่ได้เพราะมีงานต้องทำก็คือเราต้องใช้เงินและผมก็ต้องทำงานเพื่อให้ได้ซึ่งเงินแต่ผมคว้าโอกาสเรียนรู้บนมือถือจนผมสามารถ สร้างเงินสร้างรายได้จากโทรศัพท์มือถือเครื่องเดียวแต่วันนี้ผมมี2เครื่อง <laughs> มีมากกว่านี้ก็ไม่ได้นะครับใช้ไม่ไหวมันเยอะ <laughs> แค่2เครื่องนี้ก็โอเคแล้วนะครับและมันสามารถสร้างรายได้ที่มหาศาลไม่แพ้การทำงานและก็มากกว่าการที่ผมเคยทำงานอีกนะครับเพราะฉะนั้นเพื่อนๆครับ ถ้าท่านใดสนใจนะครับ อยากจะเรียนรู้ในเรื่องราวต่างๆที่ผมบอกไม่ว่าท่านจะอยู่ที่ไหนนะครับบนโลกใบนี้ท่านมี Facebook ท่านเห็นผมบน Facebook ท่านก็สามารถกดเข้ามาเป็นเพื่อนผมได้หรือจะเข้าไปเรียนรู้เรื่องราวต่างๆในห้องโลกพัฒนาของผม ได้ครับผมยินดีต้อนรับทุกท่านทุกคนสำหรับวันนี้ขอให้เพื่อนๆนะครับบน Facebook ทุกท่านทุกคนโชคดีนะครับรู้สึกว่าท้องกำลังจะหิวแล้วเมื่อตะกี้
3 เมกนะครับ3 เมก
คุณน้านะครับซึ่งเป็น
อินเทอร์เน็ตไม่ลด speed
ภรรยาของคนที่อยู่ในสวนผม
ก็คือ 300นะครับ 300หรือ3 เมก
นะครับ เขาก็มาบอกว่า <laughs> ให้ไปทานข้าวนะครับ
เพราะฉะนั้นไอ้ตัวเนี้ย เราก็พูดอยู่ในกรอบของ
<laughs> ก็นะครับเดี๋ยวก็คงจะต้องไปทานข้าวเกรงใจเขา
ถ้าโอเวอร์เราก็จะคุยกันตัวต่อตัว
นะครับ ถึงจะเป็นสวนของเรา <laughs> แต่นะครับ
แต่ถ้าเป็น การยิงโฆษณาการ
เขาต้องต้อนรับเราก็ต้องเกรงใจเขาก็แค่นั้น
ไปในเฟซในไลน์ที่เป็นสาธารณะแบบนั้น
สำหรับวันนี้นะครับขอให้ทุกท่านทุกคนโชคดี
ถ้าเรา ลงลึกไปเนี่ยอาจจะโดน
สวัสดีครับ
บีบเราได้แต่บอสบอกว่า นะครับมันเวลาใช้จริงๆมันลดอยู่แล้วเวลาใช้จริงๆมันลดอยู่แล้วนี่คือระบบภายใน
โอ้โหล้างหน้าแล้วก็ทาแป้งตอนเปียกน้ำขอโทษด้วยไม่ได้ดูหน้าตัวเอง
แต่ก็ไม่ ประกาศเป็นทางการให้แบบโอเวอร์
<laughs> ขอโทษครับ
ถ้าโอเวอร์มาไหร่ปุ๊บ
โอเคนะครับ
ค่ายแต่ละค่าย